นี่เราจะไปไทเปกันนะคะ คลิปนี้เราจะไปไทเป เราจะไปกินอาหารอร่อย ลองดูนะคะว่าคลิปนี้เราจะไปที่ไหนบ้าง แล้วเราจะไปกินอะไรบ้าง เดี๋ยวลองนับดูนะคะว่ากี่อย่าง
เราเดินทางด้วยสายการบินแอร์เอเชียนะคะ เราไม่ได้ค่าโฆษณานะ เพราะว่าเขามีหลายเที่ยวบินแล้วก็ราคาก็โอเคอยู่ เดี๋ยวเราไป ลงที่สนามบินเถาหยวนไทเปกันค่ะ ไปค่ะ
มีภาษาไทยด้วย ยินดีต้อนรับว่า ถึง Taiwan แล้ว เย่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 ดีใจจัง ถึง Taiwan แล้ว Welcome to Taiwan ค่ะ ตรงโถง เดี๋ยวเราซื้อซิมเลย ตา English
ช่วงที่เราไป Taiwan ยังแจกบัตรกำนัลให้กับนักท่องเที่ยวอยู่นะคะ
start start แล้ว QR code แปะ
ไปลองค่ะ แต่ว่าต้องลงทะเบียน
ใหญ่อ่ะ เอาเร็วๆเดี๋ยวมันหมดเวลาเร็วๆไม่พี่ออสดูทางนี้
ที่ไทยก่อนไปถึงนะคะ แล้วเราก็ไปสแกน QR code ค่ะ
สิ
กลุ่มเราไป 4 คน 5 คนไม่ได้เลยค่ะ
ได้ยัง อีก สตาร์ทเมื่อกี้เนี่ยเอาสีเหลืองแล้ว เอาสีอะไร เร็วๆ เห็นไหมช้า พี่อะช้าไงคะลักกี้แลนด์ ผิดหวัง <laughs> เดี๋ยวเราจะไป MRT นะ ไป MRT ไม่ มันไม่ได้เป็นรอบที่แจกหรอกเรากดไม่ถูกพี่ออส ตรงนี้เรามาถูกแล้ว MRT เทาหยวน Airport น้องน่ารัก ค่ะ ตู้เติมเงิน Easy Card เนี่ย Top Up เนี่ย น่าจะเป็นตู้เติมเงิน ถ้าเราจำไม่ผิด เราซื้อ Easy Card แล้วเรามาเติมตรงนี้ได้นะคะ Information ค่ะ หรือว่าเติมที่ตู้ก็ได้ ตู้ อุ๊ย ตู้เนี่ยมันไม่มีตังทอน เขาบอกแล้วไม่มีตังทอน ป่ะเดี๋ยวเราไป BL บานนาไลน์น่ะ <laughs> ไปค่ะ ไป ดูนางเดินไปยาวไกล ดูขนมก็ดิ
สวยงาม
เขาเป็น number one นะ เย่ๆหลงทางของเราก็จะมาเจอบันไดทางขึ้นเป็นรูป สายรุ้งสวยเนาะ ดูสิ อันนี้ K7 อ่ะ มันต้องเป็น K5 ถนนสายรุ้ง เดี๋ยวเราจะไปโรงแรมกันค่ะ โรงแรมอยู่ตรงนี้ ซอยนี้ น่าจะใช่ ตรงนี้เป็นตึกแดง ตึกแดง
เราพักอยู่ที่ซิหมินติงนะคะ ตรงนี้จะเป็นบริเวณทางออก 6 นะคะ ตรงซิหมินติงค่ะ แล้วก็เป็นถนนสายรุ้งค่ะ
บะหมี่อาจง
อย่างแรกที่เราไปกินก็คือบะหมี่อาจงค่ะ อยู่ใกล้ๆที่พักเราเลยนะคะ
อาจง
คนไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าน่ากินมาก หอมด้วย
เป็นเครื่องปรุงและอันนี้เป็นผัก ย่าใส่อะไรเนาะ เรามาพอดีเลยกำลังปรุงใหม่เลย อ๋ออันนี้ถ้วยเล็ก อันนี้ถ้วยเล็ก ว้าวถ้วยใหญ่ อันนี้ถ้วยใหญ่ อาจงอันใหญ่ ถ้วยใหญ่ อันนี้ถ้วยน้อยถ้วยน้อย65 บาท ถ้วยใหญ่80 บาท ก็คือว่าอร่อยนักอร่อยนะชิมค่ะชิม เป็นไงบ้าง อร่อยไหม
นี่ไม่ต้องไม่ได้ปรุง
ไม่ต้องปรุงใช่ไหม บะหมี่อาจงบะหมี่อาจง ใกล้ๆโรงแรมเลยค่ะเดินมา อร่อยดี
นิดเดียวเองใกล้โรงแรมมากอร่อย
อันนี้ถ้วยใหญ่80 บาทไอ้ 80 เหรียญ
หอม หอมปลาแห้งอะเนาะ หอมปลา
นี่อร่อยนะ
นี่ไม่ต้องเติมอโย
บะหมี่อาจงอร่อย ชานมไข่มุกไข่มุกมุกมุก
อย่างที่สองที่เรากินนะคะ คือชานมไข่มุกเจ้าดังค่ะ อยู่ติดๆกับบะหมี่อาจงเลยค่ะ
มีซาลาเปา ลูกใหญ่มาก ภาพกับมือ อันนี้เป็นของปลอมนะ อันนี้เป็นของปลอม ไม่ใช่ซาลาเปานะเขาเรียกอะไรนะ
เขาเรียกว่าเสี่ยวหลงเปาค่ะ
เรียกอะไรนะก่อน
ชานมไข่มุกกับเสี่ยวหลงเปา
เออยังไม่ถึง
200 ดอลลาร์ Taiwan นะคะ จะแถมพัดด้วยค่ะ แล้วมีให้เสี่ยงเซียมซีด้วยนะแต่ก็อ่านไม่ออกค่ะว่า
อ๋อแล้วก็มีอันนี้ด้วย อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร
มันแปลว่าอะไร แต่เห็นว่า good luck อย่างเดียวค่ะ
ดูเขาทำหาไป ถ้าจะกินก็ซื้อสิพี่หน่อย เฮ้ยเขาเอาอันนี้ด้วยนั่นเขาเอาอันนี้ เอาไดโนเสาร์มาเป่าพ่นไฟ ตลกอ่ะ เอ็นดู มีเสียงเซียมซีนะ ได้อะไรวะอะไรนะ ได้69อะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออกเดี๋ยวไปแปลเอา พุทธลัก
แปลเอานะคะว่าความยากลำบากไม่ใช่จุดสิ้นสุดแต่เป็นเพียงกระบวนการเท่านั้นค่ะ
อันนี้เป็นไข่มุก อ๋อนี่ออกมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลย นี่เป็นแป้งแล้วนะ ไม่ใช่ซาลาเปา พี่ออสดูแล้วเสี่ยวหลงเปา นี่เขาชั่งน้ำหนักค่ะแล้วก็ปั้น นี่ ปั้นเป็น เสี่ยวหลงเปา โอ้อันนี้ก็คือ80 80อันนี้120ไงก็เป็น200ชุดนี้200อันนี้จะเป็นเสี่ยวหลงเปา อร่อยมาก อร่อย อันนี้มีอะไรบ้างนะพี่ยอด มีไก่ต้มมีเต้าหู้มีไข่ เท่าไหร่นะคะ500เท่าไหร่นะสองถ้วย
400
400เท่าไหร่
400ถ้วน
400ถ้วนอ๋อถ้วยละ200 200 บาทนะเนี่ย ไม่ใช่ถูกๆนะ
วันแรกเรามาเราก็กินไปหลายอย่างนะคะบะหมี่อาจงค่ะ ชานมไข่มุกชินชูถังค่ะ แล้วก็มีอะไรนะเสี่ยวหลงเปา3แล้วนะ อันที่4ก็เป็นข้าวค่ะ ข้าวมันไก่มันข้าวมันไก่แต่ไม่ใช่หรอกค่ะ อร่อยมากค่ะ คลิปหน้าเราจะพาไปชม อนุสรณ์สถานเจียงไคเชกนะคะ แม่เรานั่งรถวีลแชร์ก็ขึ้นไปข้างบนได้ค่ะ ชมวิวประตูตรงด้านตรงข้ามกับอนุสรณ์นะคะ เป็น 5 ช่องสวยๆค่ะ แล้วไปชมตึกไทเป 101 กันค่ะ วันที่เราไปฝนตกพอดีค่ะ แต่ก็ยังสวยงาม แล้วก็ไปกินชานมไข่มุกเจ้าแรกของ Taiwan นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยช่อง Sister Journey ค่ะ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย